เริ่มแล้วครับกับงานมหกรรมลำปาง motershow ครั้งที่ สิบสอง งานโชว์งานแสดงนวัตกรรมยานยนต์ของคนลำปาง ระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ บริเวณลานหน้าห้างขายเครื่องก่อสร้างไทยวัสดุสาขาลำปาง โดยทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ สาม ที่ผ่านมา มีป้อเมืองลำปางเป็นประธานในพิธี
วันที่สามพฤศจิกา หอการค้าจังหวัดลำปางได้จัดงาน ประจำปีของจังหวัดขึ้นนะครับเรียกว่ามหกรรมลำปาง motershow ครั้งที่สิบสองวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดลำปางซึ่งอยู่ใน ระเบียบการของทางราชการนะครับที่ลดลดภาษีให้คันละหนึ่งแสนบาทเพราะฉะนั้นทุกค่ายรถจะได้ผลิตรถขึ้นมาเพื่อให้ ท่าน ผู้ที่เลือกซื้อในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงได้เลือกซื้อรถ ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานในชีวิต แต่ละวันประจำวันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ประชาชนชาวจังหวัดลำปางและพี่น้องในจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้มาชมงานและเลือกหาซื้อรถได้ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านต้องการนะครับขอบคุณครับ
ก็เราจัดงานทั้งหมดอยู่ด้วยกัน เก้า วัน ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะครับ เราจัดที่ ไทยวัสดุนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวลำปางเองก็ดี พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย ก็ขอได้มาเที่ยวชมงานนะครับ ในที่จังหวัดลำปาง ทางท่านประธานหอการค้ารวมทั้งคณะกรรมการทุกท่านเนี่ย ก็ได้เตรียมการในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านเป็นอย่างดียิ่งนะครับ
ลำปาง motershow ปีนี้ นอกจากจะมีรถยนต์รถเครื่อง ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษและโปรโมชั่นต่างๆกันนักขนาด ยังมีเครื่องเสียงอุปกรณ์ประดับยนต์ สินค้าไอทีและอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวด Miss motershow ประกวดเต้น Cover Dance ประกวดฮ้องเพลง และสนุกกับงานมหกรรมอาหารแห่งตัวครับ